สวัสดีครับซุมือกับพ้อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์ โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์สิมาเว้ามานำเสนอภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ สวัสดีครับภาษาไทยถิ่นอีสานมื้อนี้ขอเสนอคำว่าคันแข่ว คำว่าคันแข่วคอควายมหันอากาศนอหนูคัน แข่วกะสระแอขอไข่ไม้เอกว่อแหวนแข่วก็คือฟันฉะนั้นคันแข่ว นะครับไม่ใช่กัดฟันเด้อ คำว่าคันแข่วหมายถึงมันเขี้ยวครับ จังเป็นตัวเห็นเด็กคนนี้น่ารักอ้วนจ้ำม่ำนะครับน่ากอดรัดฟัดเหวี่ยงมันเขี้ยวจังเลยก็คือคันแข่ว นะครับคันแข่วเห็นเด็กน้อยแล้วคันแข่วนะครับอยากกอดรัดฟัดเหวี่ยงนี่คือคันแข่วนะครับซึ่งก็เป็นคำกริยานะครับซึ่งก็ใส่โดยทั่วไปเลยนะครับมันเขี้ยวในภาษาทางภาคกลางครับพ้อกันไหมกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสานและผมธีระพงษ์ โสดาศรีในมือต่อไป สำหรับมือนี้ สำบายดีครับ